สรุปภาพรวมการมาเรียนที่ Estonia
โครงการ Odos Summer Camp
จากตลอดเวลา ห้าถึงหก สัปดาห์ เป็นไงบ้างไปดู ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าการมาเรียนซัมเมอร์ที่ Estonia มันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้จิงโตขึ้นมากกว่าที่คิดไว้เยอะเลย การมีคลาสเรียนเกี่ยวกับ Digital Government การทำงานร่วมกันของซอฟต์แวร์ต่างๆ หรือว่าจะเป็น X-Road System ก็ได้ไป Study Visit ดูระบบจริง ได้ทำ practical work แล้วก็มีโปรเจกต์ pitching ที่ส่วนตัวจริงรู้สึกว่ามันสนุกมาก มันได้คิดไอเดียแบบไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วก็ได้ฝึก present เป็นภาษาอังกฤษไปในตัวด้วย แล้วก็มี competition เอามาแข่งกัน จริงรู้สึกว่ามันสนุกท้าทายแล้วก็ได้ประโยชน์ไปในตัว สิ่งที่จริงคิดว่าได้มากกว่าการเรียนก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตได้เรียนรู้ว่าโลกเนี่ยไม่มีอะไรได้มาโดยที่ไม่ต้องแลกการตัดสินใจมาค่ายช่วงปิดเทอมคือมันทำให้เรารู้ว่าเราไม่สามารถเลือกทุกอย่างพร้อมกันซึ่งจริงก็จำเป็นต้องเลือกสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดกับตัวเองซึ่งแน่นอนไม่ว่าจะเป็นพวกงานย้อนหลังงานสอบย้อนหลังจริงก็ต้องไปตามเก็บทั้งที่ยังไม่ได้เรียนแต่ยังไงก็ตามจริงก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่จริงเลือกมาแล้วไม่ผิดแน่นอนต่อมาในเรื่องของการปรับตัวไม่ใช่การปรับตัวในการมาเรียนที่ Estonia เพียงรวมถึงเพื่อนๆใน Odos ที่เดินทางมากับเราด้วยอย่าลืมว่าทุนนี้มันคือหนึ่งทุนหนึ่งอำเภอฉะนั้นเพื่อนๆจะมาจากหลายพื้นที่หลายวิถีชีวิต หลายวัฒนธรรมหลายความคิดบางทีเราไม่เข้าใจเขาเขาไม่เข้าใจเราต้องพยายามอธิบายให้เข้าใจตรงกันจะได้ไม่เกิดปัญหาและอีกทั้งยังได้พัฒนาทางด้าน skill การเอาตัวรอดเพราะบางทีจริงก็ต้องอยู่ตัวคนเดียวท่ามกลางเมืองที่ไม่คุ้นเคยบางทีก็หลงบ้างไม่สิหลายทีเลยก็ต้องกลับมาให้ถูกหรือไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารทั้งๆที่ skill ทำอาหารเป็นศูนย์แล้วก็ต้องบริหารจัดการเงินให้พอแต่ละวันซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้จริงรู้สึกว่าเนี่ยจริงได้โตขึ้นแล้วมีอีกระดับซึ่งทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนด้าน skill ต่างๆดูเหมาะกับความฝันจริงในอนาคตเลยจริงอยากจะทำงานด้าน business หรือเป็นพวกเทคโนโลยีดิจิทัลซึ่งจากที่เรียนมาไม่ว่าจะเป็นด้าน pitching เสนอธุรกิจต่างๆหรือว่าจะเป็นพวก cyber security สิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่ได้เรียนรู้มาหมดเลยจริงเชื่อมั่นว่าจริงจะได้ไปปรับใช้ในอนาคตอย่างแน่นอนและจริงก็คงอยากทำคอนเทนต์ TikTok ของตัวเองไปเรื่อยๆเป็นช่องเล็กๆไปอย่างนี้นี่แหละเป็น feel เหมือนงานอดิเรกอยากทำแบบสนุกๆไม่กดดันตัวเองความทรงจำชีวิตของแต่ละช่วงวัยไปเรื่อยๆสุดท้ายนี้ไม่ว่าจริงจะไปเรียนหรือไปอยู่ที่ไหนคิดว่าจริงก็ยังคงรักประเทศไทยมากที่สุดจริงคิดถึงความดราม่าคิดถึงโหนกระแสคิดถึงแสงสีเสียงคิดถึงวิถีชีวิตคิดถึงบรรยากาศคิดถึงวัฒนธรรมประเพณีน้ำใจของคนไทยที่เวลามีเรื่องอะไรก็ยิ้มให้กันตลอดรู้สึกว่ามัน unique และมีเสน่ห์มากและแน่นอนอาหารไทยชอบที่สุดและลาบแซ่บๆแล้วก็อีกมากมายเลยเสน่ห์ของคนไทยความตลกอรรถรสอะไรต่างๆคือมันหาที่ไหนไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นจริงจะเอาสิ่งที่จริงได้เรียนรู้มาจากที่นี่แหละกลับไปช่วยพัฒนาประเทศไทยมันดีขึ้นคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ครับไปละ bye.